สวัสดีครับจากช่อง Minimal Review นะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวเคสตัวนี้กันนะครับที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นเคสของตัว SmallRig นะครับพอดีทางผมมาได้ใช้ตัวกล้อง Sony A7C อยู่เลยอยากจะมารีวิวตัวเคสตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามีความน่าใช้แค่ไหนนะครับเพราะว่าโดยตัวผมเองเนี่ยตัว A7C เนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กแล้วก็เป็นกล้องที่มีน้ำหนักเบานะครับเมื่อเทียบกับตัว A73 หรือ A7R3 R4 นะครับก็ตัวนี้จะมีขนาดที่เล็กกว่าแล้วที่เนี้ยครับตัวกิฟจับเขาก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าตัวกล้องตัวรุ่น A7R นะครับตัวเนี้ยก็จะเป็นเคสที่มาพร้อมกับตัวกิฟที่เสริมขึ้นมาตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้เป็นกิฟที่เสริมขึ้นมานะครับมาพร้อมกับเคสตัวนี้แล้วก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมมาบอกรุ่นของเคสก่อนเริ่มแรกนะครับเราจะได้มาเป็นกล่องแบบนี้ครับเป็นกล่องสีน้ำตาลตัวนี้จะเป็นรุ่น 3212 นะครับถ้าเวลาไปหาซื้อกันก็หาซื้อประมาณนี้ครับเป็น smallrig case นะครับสำหรับ A7C เป็น 3212 นะครับรุ่นตัวนี้หน้าตาของตัวนี้เดี๋ยวมาดูข้อดีข้อเสียกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับคือข้อดีของตัวเนี้ยจะมีในเรื่องที่มีการเสริมกิฟตรงนี้ขึ้นมานะครับจะทำให้มีการรู้สึกจับแล้วถนัดมือมากขึ้นเพราะว่าถ้าอย่างมือผมครับมือผู้ชายเวลาที่เรากำอย่างเงี้ยมันก็จะพอดีนิ้วเราจะไม่ชนถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับจากคลิปคือนิ้วจะพอดีเลยแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้โอเคเลยตรงนี้เพราะว่ามีบางรุ่นตรงเนี้ยเขาจะไม่มีมาให้เขาจะเป็นโล่งเราก็ต้องใช้มือจับเข้าไปแล้วมันอาจจะไม่พอดีอาจจะเล็กไปนะครับแล้วก็มีตรงนี้ครับบริเวณนิ้วก้อยกิฟตรงนี้จะมีการครอบคลุมถึงนิ้วก้อยเลยครับแล้วในส่วนต่อมาตรงนี้เขาจะมีโครงมาให้ไว้สำหรับติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆสามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์เสริมเข้าไปได้เลยนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้กันตัวด้านใต้นะครับเขาจะมีตัวนี้มาให้ที่เอาไว้สำหรับขันนะครับเป็นแม่เหล็กดูดนะครับเพราะว่าจะทำให้มีการเก็บตรงนี้ได้ดีแล้วก็ในส่วนถัดมาจะเป็นตรงนี้ครับสามารถเปิดเอาแบตออกได้เลยนะครับไม่ติดขัดอะไรตรงนี้ก็จะเป็นรูที่เอาไว้ใส่สำหรับขาตั้งกล้องนะครับสามารถหมุนเข้าไปได้หรือว่าจะเอาเพจใส่เข้าไปก็ได้ถ้าอย่างของผมผมจะใช้ตัวนี้ครับเป็นเพจของ Peak Design ที่เป็น Dual นะครับก็คือสามารถที่จะใส่บนขาตั้งกล้องที่เป็น Manfrotto ก็ได้แล้วก็ใส่กับตัว Capture Lock ก็ได้นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตัวนี้การใส่เคสก็มีข้อดีทั้งข้อเสียนะครับคือข้อเสียเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นตัวนี้น้ำหนักอยู่ประมาณ190 กรัมนะครับที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของเคสเนี่ยเราต้องระวังด้วยเวลาตอนใส่ต้องระวังไม่ให้เคสขูดกับตัว body ผิวของตัวกล้องนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ผิวของกล้องเนี่ยเกิดมีรอยเกิดความเสียหายได้ซึ่งสังเกตดีๆเนี่ยเคสเขาก็มีการเว้น gap มาให้แล้วนะครับคือมันจะไม่โดนตัวกล้องอยู่แล้วถึงแม้ด้านหน้านู้นนะครับเราจะเห็นว่ามีการแตะนะครับแต่เขาจะมียางอยู่ข้างในเอาไว้รองกันกระแทกนะครับไม่ให้เป็นรอยสำหรับผมตัวเคสตัวนี้ถือว่าเป็นเคสที่น่าใช้ครับถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นประมาณ 190 กรัมเนี่ยแล้วแลกกับการจับที่ถนัดขึ้นเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าใช้ตัวหนึ่งเลย แล้วก็มีคนถามถึงเข้ามาเยอะว่าแล้วจอเนี่ยมันสามารถ flip ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะเวลาเปิดมาอย่างนี้ปุ๊บเคสบางตัวเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะติดแต่เคสตัวเนี้ยครับเขาจะไม่ติดก็จะสามารถ flip ได้เลย โดยที่ไม่ติดนะครับตรงนี้เราก็สามารถใช้งานได้ปกติ ตัวไมค์ตัวการ์ดเนี่ยเปิดได้หมดจะไม่ติดเลยก็เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับลองดูเคสตัวแบรนด์ยี่ห้อ SmallRig นะครับตัวนี้จะเป็น 3212 นะครับที่เป็นเคสสำหรับตัวใส่กล้อง Sony A7C มีอีกนิดนึงครับเดี๋ยวผมเสริมในเรื่องของสายคล้องคอเนี่ยตรงนี้เขาก็จะห้อยได้ในบริเวณข้างบนแล้วก็ด้านนี้นะครับด้านล่างก็จะมีเหมือนกันที่ห้อยสายค่อนข้างที่จะสามารถตกแต่งได้เยอะครับด้านข้างก็นี่เอาแบบพวกไม้มาติดได้เอาไฟมาติดได้เอาจอมาติดได้ก็ทำให้สามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมติดตั้งลงบนตัวกล้องได้มากมายขึ้นนะครับก็ฝากติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ